กฎแห่งกรรม เรื่อง เกิดทุกข์เพราะเบาปัญญา โลกนี้เต็มไปด้วยปัญหา มนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้ามนุษย์ไม่มีสติปัญญา ก็จะแยกไม่ออกว่าปัญหากับความทุกข์เป็นคนละส่วนกัน โลกนี้ไม่เที่ยง หมุนเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ปัญหาก็เกิดขึ้นตลอดเวลา เช่นเรื่องสุขภาพร่างกาย ถึงเราจะรักษาเอาไว้ดีแล้ว ไม่นานก็เกิดเจ็บป่วยอีก เพราะมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน แบบของชีวิตมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยของที่ไม่เที่ยงแท้ ถ้าใจยอมรับความจริงได้ว่า ทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่เที่ยง ใจก็จะไม่มีความทุกข์ ปัญหาที่เกิดขึ้น ก็ส่วนของปัญหา แต่ใจไม่ทุกข์ ถ้ายอมรับความจริงไม่ได้ว่าโลกมันไม่เที่ยง เกิดปัญหาขึ้นมา ใจจะมีความทุกข์ขึ้นอยู่ที่ว่าใจเรานั้นยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้นั่นเอง ถ้าฉลาดที่รู้ว่างานหลักของเราจริงๆนั้นไม่ใช่งานรักษาสิ่งต่างๆซึ่งไม่คงที่พวกนี้ไว้ ทุ่มเทเท่าไหร่ เหนื่อยยากเท่าไหร่ มันก็จะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเสมอ ฉะนั้น จงมาฝึกใจของตัวตนเองให้ยอมรับความจริงให้ได้ ความจริงที่ว่านั่นก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีเที่ยงแท้แปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่คงที่ จงนำจิตของตัวตนเองนั้นมันขยันตามดูตามรู้ตามความเป็นจริงเนืองๆและนานๆถ้าเราไม่เลือกที่จะปล่อยวางจากความทุกข์นั้น เราก็จะหาความสุขที่แท้จริงไม่เจอ และจะกลายเป็นคนที่โง่เขลาในทุกข์นั้นไปที่ไม่รู้จักวิธีการสลัดความทุกข์ออกไปให้ไกลตัวเอง มีบทความชวนคิด เรื่อง ทุกข์เพราะโง่จากหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เมื่อฟังแล้วอาจจะช่วยให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้บ้าง ท่านได้สอนไว้ว่า ถ้าเราไปเกี่ยวข้องกับความโง่เขลา เราก็จะเป็นทุกข์ เพราะว่าทั้งหลายในโลกที่เราได้พบได้เห็นกันอยู่ทุกเวลานั้น ถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยความโง่เขลา เราก็จะเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยปัญญา เราก็จะไม่เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนใจ เพราะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งนั้นๆ จึงเป็นเหตุให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของจิตใจด้วย จิตใจที่เปลี่ยนแปลงไปขนาดนั้น เขาเรียกว่า มันเปลี่ยนหน้าตาไป ความดีใจมันก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ความเสียใจมันก็เป็นความทุกข์เหมือนกัน บางครั้งก็เป็นไปในทางดีใจ บางครั้งก็เป็นไปในทางที่เสียอกเสียใจ ซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งสองอย่างนั่นแหละ แต่ว่าดีใจนั้นมันเป็นทุกข์ที่ซ่อนอยู่ภายหลังยังไม่แสดงออกมา ส่วนเสียใจนั้นเป็นทุกข์ที่เปิดเผยมองเห็นได้ทันท่วงที เรื่องที่ปรากฏอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทั้งหลาย ความดีใจนั้นมันเป็นทุกข์ภายหลัง เมื่อสิ่งที่เราดีใจนั้นสูญสิ้นไปแล้วนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่ที่จิตใจของมนุษย์ทั้งหลาย ในรอบหนึ่งเดือน ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา เราก็จะพบว่ามีอะไรอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเรานั้นมากมายหลายเรื่องหลายประการ บางเรื่องก็เป็นอย่างหนึ่ง บางเรื่องก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าเราไม่ค่อยจะได้เอามาพิจารณาเท่าใดนัก มักจะปล่อยให้มันผ่านพ้นไปตามเรื่องราวของมัน ไม่เกิดอะไรขึ้นในด้านปัญญา เช่น ความสุขเกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านพ้นไป เราก็ให้มันผ่านพ้นไปเฉยๆ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อถึงเวลาก็ผ่านพ้นไป ก็ผ่านพ้นไปเฉยๆอย่างนี้ ไม่เกิดอะไรขึ้นในด้านปัญญา คือเมื่อเราไม่ได้นำเรื่องนั้นมาพิจารณาว่าเกิดขึ้นจากอะไร และเราควรจะทำใจของเราอย่างไร เราไม่ได้พิจารณาไตร่ตรองในเรื่องนั้นอย่างรอบคอบ ก็จะไม่เกิดปัญญาเพิ่มขึ้น อยู่อย่างใดก็เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไป แต่ถ้าหากว่าเราได้นำเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิต มาพิจารณาเป็นเรื่องๆไป ก็เข้าใจเรื่องนั้นได้ถูกต้องมากขึ้น ได้ปัญญามากขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงตรัสสอนว่า จงอยู่ด้วยปัญญา หมายความว่าให้พิจารณาสิ่งทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของตัวตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องได้เรื่องเสีย เรื่องความสุขความทุกข์ เรื่องความเสื่อม หรือความเจริญ ที่เกิดขึ้นภายในวิถีชีวิตของตัวตนเองนั้น แล้วก็นำเรื่องนั้นๆมาพิจารณาไตร่ตรอง เพื่อให้รู้ชัดเห็นชัดในเรื่องนั้นตามสภาพที่มันเป็นอยู่จริงๆ การรู้ชัดตามสภาพที่มันเป็นนั่นแหละ จะทำให้คลายปัญหาลงได้ และจะไม่สามารถสร้างปัญหาอะไรเพิ่มขึ้นอีกในวิถีชีวิตของตัวเรา เพราะว่าปกติมนุษย์เรานั้น มักจะชอบสร้างปัญหาทำปัญหาให้เกิดขึ้นในชีวิตด้วยประการต่างๆ เพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจ บางทีปัญหาเหล่านั้นมันซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่เรื่อยไปไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น นั่นก็เพราะว่าเราไม่ได้พิจารณาในเรื่องนั้นๆไม่เอาเรื่องนั้นมาเป็นบทเรียนเป็นเครื่องสอนใจ จึงได้สร้างปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกเช่นนั้นตลอดไป ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น เหมือนคนที่โกรธแล้วโกรธอีก เกลียดแล้วเกลียดอีกพยาบาทแล้วก็พยาบาทอีกเรื่อยไปไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นกันเสียที ก็เพราะว่า ไม่ได้นำมาพิจารณาว่าทำไมตัวตนจึงได้โกรธเขา ทำไมเราจึงได้เกลียดเขา ทำไมเราจึงได้พยาบาทในบุคคลนั้นๆด้วยหรือในวัตถุนั้นๆแล้วก็ไม่ได้พิจารณาว่า ในเวลาที่เกิดความโกรธขึ้นนั้นสภาพจิตใจเป็นเช่นไร มีความร้อนรนหรือมีความเย็นอย่างไร เวลาที่เราเกลียด สภาพจิตใจเป็นอย่างไร จนเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ตัวตนเรานั้นไม่ได้นำมาพิจารณาไตร่ตรองเพื่อให้รู้ชัดในเรื่องนั้นตามสภาพที่มันเป็นอยู่จริงๆ ก็เลยเผลอไปประมาท ไปทำสิ่งนั้นๆบ่อยๆ จนเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น อันเป็นคำที่เรียกกันว่า ไม่รู้จักเข็ดหลาบไม่รู้จักกลัวต่อสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าตัวตนไม่ได้นำมาพิจารณา อันนี้เรียกว่า ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะนั่นเอง การปฏิบัติธรรมะ ก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองในเรื่องอะไรๆต่างๆที่มันเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของตนอยู่บ่อยๆแม้เรื่องนั้นจะผ่านพ้นไปแล้ว เราก็สามารถนำมาพิจารณาด้วยปัญญาได้ การนำอะไรที่ผ่านพ้นไปแล้วมาพิจารณาด้วยปัญญานั้น ไม่เป็นเรื่องเสียหายอะไร แต่ถ้าเรานำมาพิจารณาด้วยความโง่เขลา คือไม่ได้พิจารณา นำมานั่งคิดนั่งนึกกลุ้มอกกลุ้มใจ มีความวิตกกังวลด้วยปัญญาอะไรต่างๆเหล่านั้น มักจะเกิดขึ้นในจิตใจของตัวตนบ่อยๆบางคน คงจะเป็นอย่างนั้นก็มี คิดด้วยความโง่เขลา เช่นมีความเสียใจไม่รู้จักจบมีความโกรธไม่รู้จักจบ มีความเกลียดอะไรในเรื่องต่างๆของใครๆไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น อย่างนี้เรียกว่าไม่ได้พิจารณา แต่ว่านำเรื่องนั้นมาคิดเองเท่านั้น มาคิดเองด้วยความอาลัยคิดด้วยความโง่ความเขลา เมื่อคิดด้วยความโง่ความเขลานั้นมันก็จะสร้างปัญหาขึ้นมาในจิตใจของตัวตนเองเท่านั้น แต่ถ้าเราคิดด้วยปัญญา จะไม่สร้างปัญหา แต่เป็นการคลายปัญหานั้นให้หมดไป มีคำที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า อย่าคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วด้วยอาลัย การคิดถึงสิ่งใดหรืออะไรที่ล่วงมาแล้วด้วยความอาลัย หมายความว่า ด้วยความเสียดายในเรื่องนั้นๆเรามักจะต้องมีความทุกข์ในเรื่องนั้นๆนั่นแหละ การคิดอย่างนั้นไม่ถูกต้องแต่ถ้าเรานำมาคิดเพื่อให้เกิดปัญญาเรียกว่า เอามาวิเคราะห์วิจัยในเรื่องนั้นๆให้รู้ว่า อะไรมันเป็นอะไรอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องเสียหายแต่เป็นเรื่องที่จะช่วยให้เรานั้นมีหูตาสว่างและมีจิตใจใสสว่างขึ้นอีกด้วยนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ